ผมไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์เหยียบเท้าผมทุกเช้า เสียงแรกในชีวิตผม ไม่ใช่เสียงแม่ร้องเพลงกล่อม ไม่ใช่เสียงของเทพสวรรค์ในบทกวี แต่คือเสียงผ้าถูพื้น ขูดกับหินอ่อน เสียงคราบเลือดแห้งกลางในโถงห้องรับรองที่ไม่มีใครกล้ากลับมาเยี่ยมอีกเลย ชื่อของผมไม่สำคัญหรอก พวกเขาไม่เคยเรียก ผมเป็นเพียงคนกวาดพื้น ในพระราชวังฤดูร้อน หยวนหมิงหยวน สถานที่ที่แม้แต่เทพยังต้องลดเสียงเดิน แต่วันหนึ่ง เทพถูกโยนออกไปนอกกำแพง พร้อมคบเพลิงของฝรั่งจากตะวันตก ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ สงครามฝิ่นครั้งที่สอง พัดเข้าปักกิ่ง เหมือนพายุที่ไม่ใช่พายุ ฝรั่งจากอังกฤษและฝรั่งเศสกำลังเจรจากับราชสำนักของเรา เจรจาโดยมีปืนใหญ่ชี้ใส่หลังคา เจตนาคือให้จีนรู้จักอารยธรรม วิธีคือให้พระราชวังลุกเป็นไฟ ผมเห็นฝรั่งเข้ามาในวันนั้น เดินผ่านโถงรูปปั้น มองดูสวนหินหยก แล้วหัวเราะ หนึ่งในนั้นพูดกับอีกคนว่า ตลกดีนะ พวกเขาวางหินไว้แบบนี้เพื่ออะไร ไม่มีใครตอบ เพราะหินพวกนั้นสลักชื่อบรรพบุรุษของผมและคำสาปไว้ ยี่สิบ ตุลาคม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กองทัพอังกฤษและฝรั่งเศส เข้าเผาพระราชวังฤดูร้อน เพื่อตอบโต้การสังหารทูตฝรั่งในคุกจีน แต่แทนที่จะเผาแค่คุก พวกเขาเผาทุกอย่าง ผมล้างเลือดบนบันไดกระเบื้องแก้ว ได้กลิ่นเนื้อเผาในลานน้ำพุ เทพเจ้าหินอ่อนถูกฟาดด้วยขวาน แล้วหัวหล่นลงข้างเท้าผม ทหารคนหนึ่งเดินเหยียบเศษหน้าพระโพธิสัตว์ ราวกับเป็นซากหินทั่วไป ผมไม่ได้ร้องไห้ ไม่ใช่เพราะผมเข้มแข็ง แต่เพราะฝุ่นขี้เถ้าทำให้ตาผมแห้งเกินจะหลั่งน้ำตา วันต่อมาหลังคาถูกเผา วังที่เคยมีเครื่องราชูปโภค ทองคำ กลายเป็นโครงเถ้าถ่าน นกยูงที่เคยรำแพนในสวนตายเคียงข้างอนุสาวรีย์แห่งสันติภาพ ผมเดินอยู่ใต้บันไดที่เคยมีจักรพรรดิ ผมใช้ไม้กวาดไผ่กวาดขี้เถ้าของพระเจ้าที่ตายโดยไม่มีพิธี ไม่มีเพลงขับ ไม่มีโองการ มีแต่ผ้าดำคลุมศพชาวบ้านที่โดนลูกหลง เสียงระเบิดครั้งสุดท้ายดังขึ้นตอนเที่ยงวัน มันไม่ใช่เสียงจากฝรั่ง แต่เป็นเสียงของคนจีนคนหนึ่งที่จุดไฟเผาตัวเองใต้ต้นหลิว เขาคือขุนนางระดับล่างที่เขียนกลอนไว้ก่อนตายว่า ข้ารับใช้ราชวงศ์มาสามรุ่น วันนี้ข้าขอเฝ้าอัฐิเถ้าแทนพระองค์ ผมเป็นคนเดียวที่ได้ยินเสียงร้องสุดท้ายของเขา มันไม่ใช่เสียงเจ็บปวด มันคือเสียงถอนหายใจ ปี พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งปีหลังเหตุการณ์ เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในวังที่ไร้เจ้าของ เธอถามผมว่า นี่เคยเป็นที่ของเทพใช่ไหม ผมตอบไปว่า เทพเคยอยู่ตรงนี้ กระทั่งเทพถูกเขียนใหม่ด้วยภาษาอังกฤษ วันนี้พวกเขาเรียกที่นี่ว่า ร่องรอยของประวัติศาสตร์แห่งความอัปยศ มีป้ายทองเหลือง มีมัคคุเทศก์ มีคำแปล แต่ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนล้างเลือดวันนั้น ไม่มีใครรู้ว่า ผมยังอยู่ที่นี่ อยู่ในเสียงฝุ่นที่ปลิว อยู่ในเศษไม้ที่ถูกเหยียบอีกครั้งจากนักท่องเที่ยว ผมไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ แต่ประวัติศาสตร์ฝังอยู่ในฝ่ามือผมตั้งแต่วันนั้น วันที่โลกเผาความงดงามเพื่อสร้างคำว่าอารยธรรมใหม่ของตัวเอง